ใส่โชว์เองเลยดีกว่า นี่ตัวที่สี่ เพราะว่ายายทำเองใส่เอง ยังไม่ได้ขาย จะดิ สวยไหม โอเค เปลี่ยนตัวต่อไปนะจ๊ะ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สีแดง สีแดง สีแดง สวยเนาะ นี่สีแดง มันจะใส่หุ่นโชว์ อ้วนๆยายก็พุงใหญ่ๆ โอเค นี่ลายสับปะรด ลายสับปะรดช่วงที่ ทำใหม่ๆ อ้วนนะ ใส่แล้วอ้วน สีชมพู สีหวานแหวว ให้ดู ลายโอเคตัวต่อ ไป นี่เป็นลาย มะลิ ลายดอกมะลิ ให้ดูใกล้ๆ ลายมะลิ โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปอันนี้ลายอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เรียกลายต้นสนเหรอ ต้นสน ยายอ้วนนะนี่อ้วนมาก น้ำหนัก70 กว่าเลย คอเขาก็จะมีแพทเทิร์นนิดหน่อย โอเค ตัวต่อไป โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบมากใส่บ่อย แต่ว่าใส่ทีไรก็เห็นพุง <laughs> พุงออกแต่มันก็สวยนะนี่ลายนี้ก็เป็นอีกลายสับปะรดอีกตัวหนึ่งแต่ได้มันนิ่มมากเลย ได้มันนิ่มใส่สบาย ได้พิ้วๆเลย ให้ดูใกล้ๆเลยจ้ะ ใกล้ๆ ใกล้ๆมุมใกล้ๆ โอเค ตัวต่อไปจ้า ตัวนี้สีแดงสีแดงแรงฤทธิ์ ก็จะใส่สบายทั้งหมดก็ยังไม่ได้ขายเราก็ยังไม่ได้ขายเพราะว่า ถักใส่เองทั้งหมด ก็จะ สีแดง ตัวต่อไป นี่เป็นได้เก็บเศษเก็บเศษได้ สมสี ข้างบนเป็นลายโป่งข้างล่างเป็นลายทึบอุ้ยดูพุง <laughs> ไม่อยากจะโชว์พุงตัวนี้ตัวเล็กไปหน่อยกะไซส์ผิด อันนี้ก็จะเป็นไหมพรม ไหมพรมที่เราถักห่างๆลายใส่สบายๆสวย ข้างล่างมี pattern ด้วยนะ โอเคที่ใส่เป็นทำเป็นตัวอันนี้ก็จะไม่เอาได้พิถีพิถันนี่คือไหมพรมเลย ก็จะร้อนหน่อย พุง ก็ไม่ค่อยได้ใส่ไปไหนเหมือนกันเลยทั้งหมดเพราะว่าแถว มาเลเป็นเมืองร้อน เราจะใส่เสื้อพวกนี้ไปเราก็ต้องใส่2ตัว3ตัวก็ ไม่ค่อยได้ใส่จ้า ตัวนี้แทบจะว่าตัวรุ่นแรกๆที่หัดถักเสื้อ โอเค ต่อไป ตัวนี้เป็น เราก็วัดไซส์ตัวเองผิดอีก เพราะว่าได้มันแน่นถักออกมาแล้วตัวเล็ก ไปไหนมาไหนพุงก็ออก <laughs> ก็ไม่ค่อยกล้าใส่อยู่ดี ก็ไม่ค่อยกล้าใส่ไปไหนอยู่ดีเก็บ ถักแล้วก็เก็บ โอ้ย ความอ้วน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 โอเคจ้า ตัวสุดท้ายแล้ว จ้านี่อันนี้ก็เป็นเสื้อ คลุม อันนี้เป็นเสื้อไหมพรมใช้ไหมพรมธรรมดาเลย ใส่สำหรับกันหนาว เป็นสำหรับคลุมแต่ว่า มันคัน <laughs> มันก็จะประมาณนี้ มีกระดุมด้วย ติดกระดุมได้ด้วย2 เม็ด กระดุม โอเค ทีนี้ก็จะเป็นอันสุดท้ายแล้วเป็นผ้าคลุมไหล่ อันนี้ก็ไม่กล้าโชว์มากแล้วนะ ความอ้วนของท้อง ก็จะประมาณนี้คลุม สำหรับคนหุ่นดีๆใส่ชุดแสกใส่ไปงานเลี้ยงยามกินเหล้าว่างานแต่งงานละงานอะไรก็สวยมาก แต่ว่าเฮ้ย นางแบบคนนี้อ้วน ดูน่าเกลียด <laughs> โอเคจ้ะอันนี้ไม่ต้องดูเยอะอาย